เหมือนกันกล้า
นี่นะ
กล้าเอาออกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราจะกล้าขึ้นไหม
ต้องถามว่าเราต้องกล้าขึ้นไหมเนี่ยพี่
ก็นั่นน่ะดิ
รู้สึกว่าผมมา
แต่ปวกก็กินไป ค่อนข้างอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรพี่น้ำ
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 ลองส่องดู
เฮ้ย พอเอาวิ่งกันด้านนอกป่ะแล้ว
หืม
หลับตอนที่หัวคลื่นนะหัว
เดี๋ยวโชว์ได้อยู่นี่ตื้อ
ชอ ปุด ชอได้ยกุเนี่ยชอได้ปะ เสียงมาจากโน่นนะพี่น้ำ อยู่ตรงนู้นอ่ะ ผมเองก็ยังได้ยินเสียงมีคนเนี่ยเดินอยู่บนหลังคานะครับแดงแดงแดงส้มแดงส้มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคืนอีกวันหนึ่งที่ ผมเนี่ยจะพา พี่น้ำนะครับมาอย่างบ้านร้างนะครับทุกคนครับซึ่งบ้านร้างแห่งนี้นะ ผมเนี่ยก็เคยมาแล้ว
ก็เคยมากันแล้ว เคยมากับน้อง
ครั้งหนึ่ง
เด่นแล้ว
ครับผมเคย
ครั้งหนึ่งก็เลยอยากมาพิสูจน์อีกรอบหนึ่ง
ครับผมก็ พี่น้ำเนี่ยก็อยากจะ มาพิสูจน์ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ใครชวนใครไม่รู้นะแต่ตกลงกันเองก็แล้วกันนะครับทุกคน
ใช่
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆครับก็วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะไม่มานอนนะครับ
ค่ะ
เราจะมาแค่สำรวจเฉยๆนะครับทุกคน เพราะว่าเรามากันแค่สองคนเนี่ย
สองคน
ถ้านอนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะคิดแบบเออ
แต่ที่จริงแล้วไม่ต้องคิดหรอกถ้าจะนอนก็นอนได้ค่ะเพราะว่าน้ำกับน้องๆก็ไม่มีอะไรกันอยู่แล้ว
เนี่ย ใช่ ใช่ เดี๋ยวกลัวพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยจะคิดมากเกินไปนะครับทุกคนก็เลยไม่มานอนดีกว่านะครับจะมาสำรวจเฉยๆนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับก็ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านร้างแล้วนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูบ้านร้างกันเลยนะครับว่าสภาพ จากที่เราเคยมาถ่าย นานแล้วเนาะ
นานละนานละ
นานแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะสภาพยังโอเคหรือเปล่าเราสามารถที่ขึ้นไปได้หรือเปล่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็มาถึงอย่างบ้านร้างแล้วนะครับทุกคน ซึ่งถังขยะเนี่ยก็ ยังสะอาดเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
ใช่ครับ นี่นะครับทุกคน
ตรงนี้ก็รู้สึก
ไม่รู้ว่าใครมาก็เอ้า
เอ้า อะไรอะ
เอ๊ะ
ใครมาไหว้เจ้าอะ
ทุกคนครับใครมีคนมาไหว้เจ้านะครับ อันนี้มันของใครวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันกล้า
นี่นะ
กล้าเอาออกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราจะกล้าขึ้นไหม
ต้องถามว่าเราต้องกล้าขึ้นไหมเนี่ยพี่
ก็นั่นน่ะดิ
ไม่ใช่ต้องกล้าเอาออกไหมเนี่ย
พี่ว่าไว้ข้างๆไหม
ทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่ง
พี่ว่าร้องข้างข้าง
ใครที่นับถือศาสนาอื่น ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บข้างๆไว้ก่อนเนาะ อู้ เยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็นับถือศาสนาคริสต์นะครับทุกคน
เราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะคะ
มาได้มาลบหลู่นะมาสำรวจเฉยๆนะทุกคน โอ้
อืมกลิ่นอะไรอ่ะ
หืม
กลิ่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่น้ำได้กลิ่นไหม
อืม
เหมือนกันผม
เหม็นมากเลย
หืม
พี่ว่าคนเหม็นเลย
หืม
หืม
หึงเลยอ่ะ
อืมฉุนมาก โอเคบ้านก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
นี่นะ สภาพบ้านเนี่ยก็ยังยังเป็นอย่างนี้นะ
ก็ แต่ว่าปลวกก็กินไปเยอะแล้วนะคะ
ใช่
นี่ กินไปเยอะแล้วค่ะ
นี่นะครับทุกคนครับ
กินไปเยอะ เยอะแล้วค่ะ
ปลวกนี่ยังกินแบบ งอแก๊กนะฮะ
ใช่ตรงนี้ก็ยังเป็นรูเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดินเดินไม่เคยเปลี่ยนนะผมรู้สึกว่าผมมา
ใช่ แต่ปลวกก็กินไป ค่อนข้างอุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรพี่น้ำ เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 ลองส่องดู
เสียงหนูวิ่งหรือเปล่าวะ ไม่เห็นอะไรเลยพี่เห็นไหม
ไม่พี่ก็ไม่เห็นข้างล่างก็ไม่มีนะ
มีไหม
เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างเด่นอยู่ข้างบนปะ
ได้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 
เอาไหมเอาอย่างนั้นไหม
เอามาเอาอย่างนี้เลย
โอเค
เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนหรือว่าพี่ผมจะอยู่ไปข้างล่างเดี๋ยวพี่อยู่ข้างบน
พี่ไปข้างล่าง
อ่ะแล้วแต่พี่เลยพี่ตัดสินใจนะ
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวผมก็
เดี๋ยวมีอะไรแบบพี่เรียก
ใช่เดี๋ยวโอเคเพราะว่าเดี๋ยวเรา สำรวจคนละมุมกัน
น้ำจะลงไปข้างล่างนะคะให้น้องเด่นอยู่ข้างบนนะคะน้ำจะลงไปส่องข้างล่างดูว่ามีอะไรดังนะคะ
ทุกคนครับก็ นี่นะ ปลวกพวกเนี้ย มันจะกินไม้นะผมรู้สึกว่าผมมาครั้งนี้เนี่ย สภาพบ้านเนี่ย ทรุดโทรมหนักกว่าเดิมนะครับทุกคน
เดี๋ยวคราวนี้ก็ เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่
เนี่ย
ฮะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้
พี่น้ำเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เสียงคล้ายๆนกอ่ะ ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหมพี่
ได้ยินได้ยิน แต่แถวนั้นก็ค่อนข้างที่ จะอันนี้หน่อย
นี่นะครับทุกคนครับก็ ไอ้รูตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสุดละ
เด่น พี่ว่าเหมือนมีเสียงเดินอะ
ไหนอ่ะ
ลงมาลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
กิ่งไม้ตกพี่กิ่งไม้ตก
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
ผมเห็นอยู่มันหล่นลงมาปุ๊บเนี่ย
ดูหน่อยดิ อืม
นี่นี่นี่กิ่งไม้น่าจะเป็นกิ่งไม้อ้าวแล้วมัน
จ้ะ
กิ่งไม้ไม่เล็กจังอ่ะ
พี่ว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้นี่ต้นไม้ก็ไม่ได้มี
แล้วกิ่งไม้เล็กมากเลยนะทุกคนน่าจะ
ใช่ไหม
อ่าน่าจะเป็นกิ่งของมันละมั้ง
ใช่เปล่า โอเค
นี่นะสภาพบ้านเนี่ยก็ปลวกเนี่ยขึ้นแล้วนะครับทุกคน
เริ่มกินทั้งหลังแล้วค่ะ เงียบก่อนเงียบก่อน ฟังให้ชัดๆก่อน
เสียงคล้ายๆนกอะพี่น้อง พี่น้ำ
น่าจะเป็นนกนะ
อืม
พี่ว่าน่าจะเป็นนก พี่ว่าไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่นกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้ำ ไฟฉายนั้นมันสว่างได้แค่เนี้ย
ไฟฉายพี่ก็เหลือ ไม่ใช่ไฟฉายพี่ด้วยพี่เอาของเขานะ
ดีนะไม่มานอนเนี่ย
อืม
ไปพี่
แต่เหม็นนะ
เหม็นเหม็นกลิ่นอะไรไม่รู้นะครับ
กลิ่นเหม็นมากเลย
นี่นะครับทุกคนครับสภาพเนี่ยโอ้ แบบว่าทรุดโทรมแบบหนักหนักนะครับทุกคน
อีกหน่อยก็คงอยู่ไม่ได้ละ ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยินไหม
อืมเหมือนคนทำปาก อย่างเงี้ย
อ่า
ขึ้นไปบนบ้านอีกไหม
ขึ้นไปพี่นัท
ขึ้นไปสักรอบหนึ่งไปดู
ก็ ใครมาก่อไฟตรงนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน
อืม หมาป่ะ
เฮ้ย พี่น้ำ
อืม
เสียงอะไรวะ
มันดังมาจากทางนู้นเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่า ไปขึ้นไปบนบ้าน
ไปพี่นัทไป
ไปบนบ้านแล้วก็กลิ่นเหม็นมากเลย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอีกแล้วอ่ะได้ยินอีกแล้ว มันคือเสียงอะไรกันแน่นะทุกคน เสียงมันมาจากตรงนู้นนะครับ
ใช่เนี่ยตรงแถวๆนั้นนะคะ
ตรงนู้นเลย
เนี่ยค่ะที่ส่องไฟฉายไปนะคะ
เฮ้ยอะไรเสียงบนหลังคาพี่น้ำ
ไม่รู้
พอเอาวิ่งกันด้านนอกป่ะแล้ว
หืม
หลับฟอลหิวคลื่นนะหัว
เดี๋ยวโชว์ได้ยังไงตื้อ
ท่อ ไปดู ตกลุงลุง เสียงอะไรบนหลังคานะทุกคนทุกคนได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ พี่แผ่กล้องไปข้างบนดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ คล้ายๆมีคนเดินอยู่บนหลังคานะทุกคน
ใจพี่เริ่มไม่ดี
อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะครับทุกคน
ยังไม่เดินแยกละ
chó đà nhóc cú nhà chó đà bá
หืม
มันเกินได้ตกกลุ่มกลุ่มเลยกลุ่มเลย
ไม่บ้า
อ่ะ
ตาซ่อเราเตะเหรอ
มันได้มา
หืม
มันได้มาแล้ว
ตาซ่อเราเตะเหรอแล้วตากูกูเนี่ยเขาตีนะฮูยะ
อืม ไปบูเป็นยังไง
เออ
พี่นะ โดนหลอกแล้วมั้งผมมา
ทำเป็นเล่นไป
เอาจริง ทุกคนอย่าไปกลัวนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าเราโดนหลอกแล้วนะครับทุกคน คล้ายๆแบบว่าเราโดนหลอกแล้วนะทุกคน ก็อย่าไปกลัวนะครับ
คุมสมาธิไว้ตั้งสติ หายใจเข้าหายใจออก ทุกคน
เฮ้ย ไม่ได้
ตอนนี้นะคะ เสียงก็เริ่มมา ชัดขึ้นชัดขึ้นทุกทีเลยนะคะ ใช่ไหม
มันก็ว่ามีคนร้องอ่ะ
อืม ดังมาจากตรงนู้น ในบ้านก็ดังนะคะเอาจริงๆ ตอนนี้
เสียงมาจากนู่นนะพี่น้ำ
เอาไง พอยัง
เฮ้ย
เพราะว่าเราส่อง
เฮ้ยเสียงนั้นมันเริ่ม
เพราะว่าเราส่องไปอะ
จางลงจางลง
ยังไงเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วเราจะได้ยินแค่เสียง เอาจริงๆ
พี่น้ำจำได้ไหม ตอนที่พี่น้ำอยู่ตรงนั้นอ่ะ คล้ายๆมีคนอ่ะเดินอยู่บนหลังคา
ใช่
คลอกแกลกคลอกแกลกแล้วก็สักครู่หนึ่งอ่ะอะไรตกลงมาเนี่ยไม่รู้
ก็พี่ถึงบอกว่ามันอะไรเหมือนกันไม่รู้
ข้างคาวอ่ะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่มีอะไรดีๆ
คนครับบ้านร้างนี้ก็ สุดสมมากพอแล้วนะครับ ระหว่างที่เราเดินมาก็เราก็เจอกับใครมาไหว้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ
เนาะ ยิ่งมันทำให้แบบ
มันทำให้แบบสถานการณ์หลอนมากขึ้นเลยนะน่ากลัวขึ้นนะครับทุกคน
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าใครมาคุงมากินแล้วก็มาถวายอะไรเนี่ยไม่รู้ มาสำรวจดีๆไม่พอจะมาทำอย่างนี้โอ้ ถ้าทำใน ในข้างนอกโอเคนี่มาทำในบันไดเนี่ย ทำให้แบบว่าสถานการณ์มันน่ากลัวแล้วก็ตึงเครียดนะครับ กับคนที่สำรวจบ้านร้างนะครับทุกคน ระหว่างที่เมื่อกี้นะ ที่พี่น้ำอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เอาไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง พี่น้ำอยู่ตรงนู้นอ่ะ ผมเองก็ยังได้ยินเสียงมีคนเนี่ยเดินอยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็จู่ๆอะไรก็ตกลงมานะผมคิดว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้นะครับ
แต่พี่ว่าไม่น่าใช่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ตอนนี้
พี่ว่าไม่น่าใช่ เสียงมันมาเรื่อยๆเลย พอแค่นี้ป่ะ
เฮ้ย พี่ลงนะไหม
เดินเดินลงไปข้างล่างไหม
ไป
ไปไปเถอะ
เดินลงไปดูข้างล่างก่อน ค่อยเดินนะบันไดนี่ก็โอ้โหห่างกันสิบเมตรเลย
พี่ว่าอีกหน่อยหนึ่งก็มาสำรวจไม่ได้แล้วแหละ
นี่ระหว่างเมื่อกี้นะพี่น้ำอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เรายังได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงมีคน คล้ายๆนะครับเสียงอะไรก็ไม่รู้นะอยู่นู่นนะครับแล้วก็ มีคนเดินบนหลังคากลอกกลอกกลอกนะครับในกล้องเนี่ยทุกคน
แถวน้ำมันก็ถี่มากเลยนะคะ
ในกล้องเนี่ยทุกคนได้ยินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เหมือนกับว่าอะไรตกลงมาตุ้ง ตุ้งนะครับทุกคน ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดนะครับบวกกับ ใครมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แทนที่จะ มาไหว้ นะแทนที่จะมาไหว้ มาจุดในบริเวณบ้านนะแต่มาทำตรง บันไดเป๊ะๆเลยนะมันทำให้แบบว่า คนที่มาสำรวจบ้านร้างเนี่ย มีภาวะตึงเครียดแล้วก็น่ากลัวหลอนมากขึ้นนะครับทุกคน
ใช่ แล้วก็เสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมาตลอดเลยนะคะ
เฮ้ย เสียงคล้ายๆนกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกับน้องเด่นจะเงียบนะคะ เดี๋ยวเงียบแล้วจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ
อ่ะพี่น้ำลองเงียบสักสักครู่หนึ่งนะอ่ะ
อืม ลองเงียบดูดิ
ฟังดู ว่าเสียงมันได้ยินหรือเปล่า
อ่ะตอนนี้เสียงหาย
เสียงหายแล้วนะทุกคน เฮ้ย อะไรพี่น้ำ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
กิ่งไม้ป่ะ
ไม่รู้กิ่งไม้อ่ะแต่มันลงมาสังกะสีเหรอสังกะสีไหนอ่ะ เดี๋ยวผมมาดูมันหน่อย พี่น้ำตามผมมาหน่อยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ย กิ่งไม้ตกตรงนี้เหรอ
ใช่ไม่
คิดว่าน่าจะไม่ใช่นะ
มันจะตกได้ยังไงล่ะกิ่งไม้ตรงเนี้ย กิ่งไม้มันอยู่ข้างนอกนี่สังกะสีมันอยู่ข้างใน
กิ่งไม้นี้เหรอตกลงมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เสียงปุ้ง
ไม่ได้ยินไหมเงียบเงียบ ได้ยิน
ใจผมนี่ตอนนี้วิวอยู่ยังไงไม่รู้นะดูเสียวสันหลังมากเลย
เนาะเราก็ได้ยิน ได้ยินทั้งเสียง ได้ทั้งกลิ่น
ได้ทั้งกลิ่นนะครับ
ใช่
คือตอนนี้มันทำให้แบบสถานการณ์ตึงเครียดจริงๆนะ แล้วก็เมื่อกี้กิ่งไม้
นะเสียงมาอีกแล้ว
เสียงออกมาจากนู่นนะเราไม่กล้าไปนะ
เพราะมันเป็นป่าเนาะ
เป็นป่า เพราะว่าอาจจะมีสัตว์ป่า หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้ นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมยังสงสัยนะครับ อะไรตกลงมันคล้ายๆกับว่าสังกะสีนะ ถ้าผมคิดว่าไอ้นี้ ตกลงมาเนี่ยมันไม่ดังนะ แต่ เออตกลงมาแบบบันแบบนี้ หรือไม่ก็สังกะสีผืนนี้อันอันนี้นะ มันไม่ดังอ่ะทุกคน มันไม่ดังเหมือนที่ตอนแรกอ่ะเหมือนกับว่าโดนสังกะสีเป๊ะยังไง ไม่รู้ว่ากิ่งไม้ตกหรือเปล่ากิ่งไม้อันนั้นผมก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่นะ เพราะมันตกลงมาสังกะสีเนี่ยมัน ถ้าตกลงมาในปริมาณแบบนี้นะผมคิดว่าไม่ดังสังเป้งหรอก เนี่ยมันตึกปุ๊บนะ ถ้าตกลงไปตรงนั้นก็ เพราะว่า น่าจะไม่ดังขนาดนั้นนะ
เราไม่ขึ้นบนบ้านแล้วเนาะ
เพราะว่ามันยังมีไอ้นี่อีกอะ
เด่น
ฮะ
เราไม่ขึ้นบนบ้านแล้วเนาะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่พี่น้ำ
อะไร
คือคืออะไรวะ
อะไร
สีสีส้มอ่ะ
อะไรสีส้ม ตรงไหน
อืมอืมไม่รู้อะพี่
ตรงไหน
เมื่อกี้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 มันมาดังเนี้ย ไอ้ตาผมฝาดหรือเปล่าวะ อยู่นู้นอะ
เอาดี
เอาจริงๆ
นี่ไง
เฮ้ยปิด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 ไฟฉายก่อน
นี่ไง
เอาหายแล้วทุกคน
พี่ว่ากลับปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้ำมามามาเรามาดูตรงนี้ก่อน ทุกคนอะไรสีส้มก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟฉายก่อนปิดปิดไฟฉายก่อน
มันลอยมาเนาะ
มันรอเหมือนคล้ายๆมันรอมานะ อ่าปิดไฟฉายก่อน
ลอยมาลอยมา นู่นไงนู่นไง นู่นน่ะ
พี่น้ำเอ้ยพี่น้ำเห็นเปล่าเปล่า เฮ้ยกล้องผมไม่เห็นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะกล้องพี่จับได้หรือเปล่าไม่รู้จับไม่ได้
กล้องผมก็จับไม่ได้อ่ะ
มันมืด มันมืด นู่นน่ะ นู่นน่ะ
โอ้มันมืดอ่ะ
ทุกคนเห็นไหมคะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ทุกคน พี่ก้อนพี่ก้อนเมื่อกี้เห็นอยู่
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยอะไรวะ
นั่นน่ะ
พี่น้ำเห็นปะ
เห็นเห็น นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะทุกคนเห็นไหมคะ
พี่น้ำเดินมาเดินมาเดินมา
โอ้จ๋าเดินไปไหนละมืดขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะตามหมอ จะตามหมอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันรกมากเลย
จะตามหมอเอาจริง
ไม่รู้ ไม่ไปจ้ะไปไปไป ไปกลับก่อน
ตามเปล่า ลองดูอีกรอบดิ
เราดูอีกรอบหนึ่ง
กล้องพี่จับได้อยู่เมื่อกี้
กล้องผมจับไม่ได้ดิ
กล้องพี่จับได้
เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ
โอเค
ปิดไฟก่อนเดี๋ยวดูนะ เฮ้ย
เด่นเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สีแดงๆอ่ะ กล้องพี่จับได้นะ
เออ
กล้องเด่นจับได้เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยังเอ้าหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เดี๋ยวพี่นับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เฮ้ย
จะตามเปล่า
นี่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 
ตามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามมาตามมาตามมา เอ้าหายไปแล้ว
นู่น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  อยู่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนนะครับทุกคนเห็นหรือเปล่านะไอ้นั่นไอ้นั่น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 
เจอไหมคะ
ทุกคนเห็นหรือเปล่ากระพริบนั่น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  สีแดงแดงนะสีแดงแดงแดงส้มแดงส้มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันหายไปแล้วพี่น้ำ
น้ำเปิดไฟฉายรีหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เห็น
ทาง
แสงชัดหน่อยค่ะ มันลอยไปทางนู้นแล้วค่ะตามไหม
มันรกมากอะพี่น้ำไม่ตามไม่ตามด้วย
ตามเปล่ารู้ว่าไม่ตาม ไม่ต้องตามนะ
นั่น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  ทุกคนเห็นหรือเปล่านะผมไม่รู้นะครับทุกคน
ของพี่
เห็นเปล่าแบบนี้
ของพี่เหมือนจะจับไม่ได้แล้วอะ
ของผมจับไม่ได้แล้วเนี่ย
เพราะมันไปไกลแล้วอะ
ไปไกลแล้วมันไปไกลแล้ว
ใช่ หายไปแล้ว หายแล้ว
นะปะ มันหายไปแล้วนะครับทุกคนผมรู้แล้วนะ ไอ้ที่ได้ยินเสียงอืมอืมอืม
คืออะไร พี่ยังไม่รู้
น่าจะเป็นไอ้แสงนั่นแหละนะ ไม่รู้ว่า มันคืออะไรกันแน่นะครับซึ่งมันเนี่ยมันไม่ได้มาใกล้ๆกับเรานะครับทุกคน ก็เดี๋ยวอย่างไรก็ตามนะครับทุกคนครับ ก็ผมคิดว่าผมกับพี่น้ำเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านดีกว่านะ
เนาะเพราะว่าพี่
เพื่อความปลอดภัยของ
พี่ว่ามันอันตรายไปละ
ใช้มันวางเวงกันไปแล้วก็มันหลอนมากเลยนะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับทุกคนเราต้องเซฟ
พี่พี่ว่ามันแปลกๆไงงวดเนี้ย
ตัวเองนะ
เนาะ พี่ว่า
แปลก
ไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะเหมือนเป็นคนหรืออะไรเราก็ไม่รู้ไง
ใช่
นั่นแหละเราก็เลย
คือแบบว่ามาแบบ
คิดว่าเหมือนตัวเราเองอาจจะไม่ปลอดภัย
ใช่ตัวเราเองจะไม่ปลอดภัยนะครับก็เลยคิดว่าผมกับพี่น้ำเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับทุกคน
ค่ะ
เพื่อเราต้อง save ตัวเองนะเพราะว่าถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ย ถ้าเราจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยมันจะใกล้ มันจะไม่ใช่ใกล้มันจะ
เพราะว่าเนาะ เนาะน้ำกับน้องเด่นก็มาไกลเนาะไม่ใช่ใกล้ๆนะคะที่พวกน้ำมาถ่ายนี่ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะคะไกล
ดีกว่านะครับ ใช่ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ใช่ครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะ เดินทางกลับบ้านดีกว่านะครับก็ หากพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ